ที่ระลึกถึงความรักแห่งสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีอัครมเหสีอันแสดงทิวงคต แล้วซึ่งเธอเคยมาอยู่ในสวนนี้โดยความสุขสบายและเป็นที่เบิกบานใจพร้อมด้วยผู้ซึ่งเป็นที่รักและที่สนิทอย่างยิ่งของเธออนุสาวรีย์นี้สร้างขึ้นโดยจุฬาลงกรณ์บรมราชผู้เป็นสวามีอันได้รับความเศร้าโศกเพราะความทุกข์อันแรงกล้าในเวลานั้นแทบจะถึงแก่ชีวิต ชีวิต ถึงกระนั้นยังไม่ได้หักหายจุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสาม
อืม เห็นว่าเป็นลูก
มีมีพระตำหนักด้วย เออเขาทำไม
แล้วเขามีที่นั่งนะเย็นใต้ร่มไม้
ฝรั่งเที่ยวชมด้วย
บ่ายสามโมงสิบห้า อ๋อเป็นตำหนักของเขาด้วยไง
นี่ก็เดินไปเดินมาท่าน พระองค์ท่านเดินท่านไปเดิน
ร่มรื่นนะเย็นนะ
เขาได้ให้
เย็นสบายเพราะว่าต้นไม้อะเย็น
ห้ามขึ้น
โอ้ภาพเดียวของฉันที่มีอยู่ที่บ้านเลย ที่บ้านพ่อภาพเดียวกันเลย ภาพวาด ที่บ้านที่มีอยู่